คุณแม่ไปไหนหรอคะ แต่ละคลิปไม่ค่อยเห็นคุณแม่เลย <laughs> พี่บีมเป็นเลสเบี้ยนจริงๆหรือเปล่าคะ คือเคมีมันมีเยอะมากๆค่ะ ฝากคำถามนี้หน่อยนะคะ ต้นเตยวริศรา ตอบค่ะ
ทุกคนรู้หรือยังคะว่าช่อง littlebeam มีระบบ Supporter แล้วนะคะ โดยช่องของเรามีทั้งหมด 2 แบบ มีแบบธรรมดา แล้วก็แบบ VIP คนที่สมัครสมาชิกแล้วจะสังเกตได้ว่าท้ายคอมเมนต์จะมีรูปดอกไม้น่ารักน่ารักอยู่นะคะ บีมสามารถพูดคุยกับสมาชิกทุกคนแบบลับๆ บอกฝันดี Good Night ทุกคืน ส่วนระบบ VIP ต้องพิเศษกว่าใคร บีมจะลงวิดีโอพิเศษให้สมาชิก VIP ทุกท่านได้ดูกันทุกเดือน แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ
Little Beam Channel.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel แล้วตอนนี้นะคะ
Little Beam
ก็ครบ 400,000 Subscribe แล้วเบส
สุดยอด
ดีใจมา ก วันนี้บีมก็เลยต้องแบบมาทำคลิป Q&A นะคะ ให้ผู้ติดตามใหม่ๆ ได้รู้จักเรามากขึ้น บีมได้โพสต์เป็นรูปนี้ค่ะ ลงไปในเพจ Little Beam Channel ใน Facebook นะคะ ให้คนได้มาระดมคำถามกัน และบีมก็เลือกมาส่วนหนึ่งที่บีมยังไม่เคยตอบคำถามเลยนะคะ และทุกคนอยากรู้มากที่สุด Energy มาเต็มเลยไหม
เออ
แล้ววันนี้นะคะบีมก็จะมาสลับกับพี่เบสเลือกมา 5 คำถามถามบีม เอาที่เบสอยากรู้ด้วย
อ่า
แล้วก็บีมเลือกมา 5 คำถามถามเบส
โอเค
อาจจะเป็นคำถามที่แบบเขาถามเราสองคนแต่ว่าเบสอยากให้บีมตอบเบสก็ถามบีมได้บีมอยากให้เบสตอบบีมก็ถามเบสได้
เออ
คนละ 5 คำถาม
เออ โอเค
แฟร์ค่ะเผื่อแบบบีมอยากรู้บีมก็ถามนางเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คือมีคนถามมาเยอะมากจริงๆค่ะทุกคนประมาณ 300-400 คอมเมนต์น่ะ ซึ่งหลายๆคอมเมนต์นะก็จะถามซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่บิมตอบไปแล้วใน Q&A ที่ใส่ชุดสีเขียวเนาะ มีคนถามเบสว่า เบสอะ เคยทะเลาะหนักสุดๆกับบีมไหมแล้วมีวิธีแก้ยังไงให้กลับมาดีกันเหมือนเดิม แล้วก็รักกันเหมือนเดิม
อ๋อ
Q&A
เคยทะเลาะกันไหมเอาจริงๆอ่ะทะเลาะกันบ่อยมากค่อนข้างบ่อยตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะทะเลาะกันแบบว่าบ่อยมากถามว่าวิธีแก้แก้ยังไงหรอก็คืออัดมันให้หนำใจอ่ะเออเดี๋ยวผ่านไปประมาณ2-3
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว
ชั่วโมงก็กลับมาคืนดีกันเพราะว่า
เออแต่ก็จริง
เออเราทะเลาะกันแบบว่าแป๊บๆเดี๋ยวก็หายโกรธเนาะเป็นอย่างนั้น
เออ เราเอาจริงๆเราเหมือนคนสมาธิสั้นเนาะว่าปะ
อืมเหมือนคนบ้า
เหมือนคนบ้าเหมือนแบบเป็นไบโพล่าอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือบีมกับพี่เบสเป็นคนที่แบบอารมณ์รุนแรงนะแต่ว่าเราโกรธกันแป๊บๆเราก็หาย
เอออะไรประมาณนั้นจริงๆโกรธกันบ่อยมาก
ก็ ใช่ เออ
หลายๆครั้งคือแบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็โกรธกัน
ก็ มันผิดใจกันแบบเฮ้ยฉันไม่เห็นด้วยกับเธออะไรอย่างเงี้ยแต่บีมไม่รู้ว่าหลายๆครอบครัวเป็นไหมคือทะเลาะกันเสร็จมันก็กลับมาปกติอะเนาะ
เออ
ทำไมอะ
<laughs> ถามไป
<laughs>
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะพี่นี่เชื่อว่าพี่น้องทุกคู่ก็ทะเลาะกันทุกคู่นั่นแหละแต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะสามารถกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมไว้แค่ไหนแค่นั้นเองก็
อืม
ถ้าเกิดใครมีพี่น้องแล้วทะเลาะกันก็อย่าโกรธกันนานนะคะมันไม่ดีมันเสียเวลา
ใช่
เออเดี๋ยวพี่หาคำถามให้บีมนะ
มันเสียเวลารักกัน อืม
ถ้ามีคนด่าพี่บีมพี่บีมรู้สึกยังไงคะ
บีมก็อันดับแรกเราก็น่าจะรู้สึก fail อะรู้สึก fail เป็นธรรมดานะคะทุกเนี้ยคือบีมเจอคำด่าจนชินและเราเริ่มแบบมีปรัชญาในหัวแล้วค่ะเวลาเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดอยู่เสมอว่าเวลามีคนมาด่าเราอะเราต้องทำตัวเหมือนเต่าคดตัวในกระดองก็คืออ่อนน้อมแล้วก็สำรวมอินทรีย์ทำตัวเป็นคนดีไว้ก่อนนะคะก็แบบพยายามพูดดีกับเขาให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าการที่เขาพูดไม่ดีมาก็แปลว่าเขาอ่ะเป็นคนแบบนั้นอ่ะคือซึ่งไม่ใช่ปัญหาของเราเลยแรงเหรอแรงเหรอปล่อยผ่านแล้วก็อย่าไปให้ค่ากับคนแบบนี้มากอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นว่าเขาจะตำหนิเรานะแบบเฮ้ยแบบนี้เธอทำไม่ดีเธอควรแก้อย่างเงี้ยเราถึงจะเอาจุดนั้นมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้กับชีวิตเรา
อันนั้นถือว่าเป็นคำแนะนำเนาะไม่ใช่ถือว่าเป็นคำด่า
ใช่ อันนั้นไม่ใช่คำด่าแล้วพี่ถามเบสใช่ไหม
เออ
ดื้อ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 จะเลือกคำถามแรงๆ นี่มีคนถามว่าพี่เบสเคยโดนคุณพ่อว่าหรือตีบ้างหรือเปล่าคะดูคุณพ่อเป็นคนใจเย็นมากค่ะ
อืม เอาจริงๆอ่ะหลายๆคนอ่ะอาจจะมองเห็นว่าเออคุณพ่อใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าคุณพ่อสมัยก่อนอ่ะแกเป็นทหารความเป็นทหารแกก็จะแบบโหดนะ
อืม อืม อืมอืม
โหดมากแต่ว่าแกอาจจะไม่ค่อยเน้นตีแกจะชอบแบบว่าดุ
ดุ
ดุว่าอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังตามสไตล์ทหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ตอนเด็กๆเราก็กลัวนั่นแหละเราก็งงว่าอุ๊ยทำไมคุณพ่อต้องด่าด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเวลาเราโตขึ้นอ่ะเราเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะเข้าใจคุณพ่อเองว่าทำไม
อืม อืม คุณพ่อถึงทำแบบนั้น
ท่านถึง ดุถึงว่าเราอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ห่วงใยคนคนหนึ่งเขาก็จะแสดง่อาการออกมาในรูปแบบที่ต่างกัน
อืม ใช เหมือนเราไปมองท่านว่าแบบว่าท่านดุอะ <laughs> อยากเติมอ่ะ เวลาเราไปมองท่านว่าท่านดุอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปต่อต้านเว้ยเด็กๆหลายๆคนต่อต้านพ่อแม่ก็เลยจะมีอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยทำไมพ่อแม่ถึงขัดความคิดฉันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าโตไปจะเข้าใจว่าแบบเออเราเริ่มมีความคิดเหมือนผู้ใหญ่แล้วความคิดเราก็จะไปเป็นเวเดียวกับพ่อแม่อะไรประมาณนี้
ใช่
โอเคค่ะ
ตาพี่
อ๋อ
ก็มึงแย่งตอบทุกคำถาม พี่บีมีใครเป็นไอดอลคะจากน้องสรัญญา
พี่บีมมีพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นไอดอลนะคะ ถ้าไม่รวมกับยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ ก็ชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมากที่สุดนะคะ จริงๆอ่ะมีหลายๆงานนะที่พี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ บีมก็พยายามรับงานนั้นๆ <laughs> มารีวิวเว้ย เพราะว่าบีมอ่ะชอบเขามากเลย ล่าสุดนี้ได้อะไรนะโคมไฟใช่ปะที่
เออ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นพรีเซนเตอร์บีมดีใจมาก เพราะว่าโคมไฟนั้นอ่ะเป็นระบบแบบสั่งการด้วยเสียงอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีเสียงพี่ใบอ่ะบีมแบบฟินเวอร์
อ๋อ
ทั้งทัศนคติแล้วก็การวางตัว แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองของเขา ค่ะ ต่อไปของบีมนะคะคำถามบีมที่จะถามพี่เบสอะไรประมาณนี้ พี่เบสยึด อันนี้เขาถามบีมด้วย เดี๋ยวบีมจะแยบๆไปแล้วกันเนาะ
ก็ยังเย็บอยู่
<laughs> พี่เบสพี่บีมยึดหลักหรือข้อปฏิบัติไหนบ้างคะในการอยู่ร่วมกับคนในบ้านได้โดยไม่มีข้อขัดแย้ง
จริงๆอ่ะในบ้านเราอ่ะ3คนอ่ะนิสัยอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะอย่างคุณพ่อต่อนเนี้ยแกจะเป็นคนใจเย็นมากค่อนข้างเย็นอีกนิดนึงคือจะเอาตู้เย็นที่บ้านไปขายทิ้งแล้วนะเพราะว่าเย็นจัดส่วนพี่ก็จะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าโลกส่วนตัวสูงแบบว่าชอบอยู่
ใช ใจเย็น ใช่ เก็บตัว
อยู่ในห้องคนเดียวเงียบๆส่วนบีมก็จะเป็นคนแบบว่า เอาแต่ใจกรุบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยพอเวลา
อายุน้อย
รวมองค์กันเนี่ยก็จะทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างงอนกันบ้างเราก็จะถือคติที่ว่าใจเขาใจเราหลายๆอย่างอ่ะเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเราจะมองออกว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำถ้าสิ่งไหนเราทำลงไปแล้วแบบคนรอบข้างรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะเลี่ยงที่จะไม่ทำเพื่อที่จะไม่ทำให้ กระทบความรู้สึกของคนรอบข้างใช่ไหม
ใช่
อ๋ออย่างเช่นอย่างเงี้ย
โอ้ย
เราก็จะไม่ทำอ่ะซึ่งมันจะแบบว่าทำลายจิตใจน้องสาว
มันเสียทรงมันเสียทรงสำหรับบีมนะคะ
เออถูก
คือบีมอยากให้ลองใช้ชีวิตแบบ 50-50 ดูลองแบบทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้วมากเกินไปนะคะ ใช้หลักเนี้ยกับคนในครอบครัวก็คือคนที่ใกล้ตัวมากที่สุด ส่วนใหญ่เราอาจจะชอบไปแคร์คนที่ไกลตัวใช่ไหม แต่จริงๆเลยอ่ะคนที่ควรแคร์มากที่สุดคือคนที่ใกล้ตัวนะคะ เพราะว่าคนในครอบครัวจะอยู่กับเราไปอีกนานเลย เพราะฉะนั้นเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วกับคนใกล้ตัวดีที่สุดค่ะ พยายามน้อมรับความคิดเห็นเขาแล้วก็ พยายามฟังความคิดเห็นเขาบ้าง เพราะแต่ก่อนมินก็เป็นคนแบบใช้ชีวิตแบบน้ำเต็มแก้ว แต่ว่าพอได้มารับฟังความคิดเห็นจากคุณพ่อบ้าง พี่เบสบ้าง คนอื่นบ้าง เราก็รู้สึกว่าเหมือนความคิดเห็นเขามาเติมเต็มกับความคิดเห็นของเรา ก็ทำให้งานเราประสบความสำเร็จขึ้นไปเยอะเลยค่ะ
น้องบีมมีวิธีดูแลผิวหน้าและผิวกายยังไงให้ดูขาวออร่าสุขภาพดีแบบนี้คะ ครอบครัวนี้น่ารักมากติดตามมาตลอดและจะติดตามตลอดไปนะคะ KTKT ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ของบีมเลยใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตไปเอาก่อน ของบีมนะคะสำหรับการดูแลผิวหน้าของบีมบีมจะไม่ใช้สกินแคร์ตัวไหนเลยนะคะเพราะว่าบีมเป็นคนไม่มีวินัยด้านการทาครีมอย่างที่เคยบอกไปเนาะบีมจะใช้ในเรื่องของการล้างหน้าแล้วก็การมาร์กนะคะก็ถ้าตัวล้างหน้าบีมจะใช้เป็นตัวนี้นะคะชริงก็คือเป็น
พีชมิกิ
พีชมิกินั่นเองเพราะว่าผิวบีมอ่ะเป็นผิวที่แบบแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนขนาดใช้ครีมดีๆของเบสอะ
เออ
บีมยังแบบผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยบีมก็เลยเลือกเป็นแบบสูตรของพีมิกิเพราะว่ามันสำหรับคนผิวแพ้ง่ายและที่สำคัญนะคะเป็นสูตรโฟมไม่มีฟองหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยโฟมไม่มีฟองล้างไม่สะอาดแต่ไม่จริงเลยนะคะโฟมไม่มีฟองเนี่ยคือล้างสะอาดมากกว่าสูตรมีฟองและที่สำคัญคือไม่ส่งผลเสียกับผิวในระยะยาวด้วย
เออ
ดีมากหอมด้วยนี่ชอบ อ่ะแล้วก็ส่วนขั้นตอนการมาร์กหน้าของบีมนะคะบีมจะใช้เป็นของ Foreo ตัวนี้เลย
ว้า ว
คือเป็นตัวใหม่มาแรงมากๆเลยบีมก็เลยแบบโหคือไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวล้างบีมก็ใช้ของ Foreo ใช่ไหมก็เลยอยากลองตัวมาร์กดูทุกคนจะบอกว่าเนี่ยเลิศมากเหมือนไปทำทรีทเมนต์ที่แบบคลินิกเลยบีมเคยทำให้เบสยังนะ
เคยแล้วพี่เคยใช้แล้ว
คืออันเนี้ยคือมันจะมีเหมือนเลเซอร์สีแดงนะคะที่ช่วยผลักพวกครีมบำรุงอะไรเงี้ยให้เข้ากับผิวหน้าเราแล้วตัวเนี้ยของมันอ่ะจะมีตัวมาร์คของมัน5สูตรนะคะเดี๋ยววินจะแปะไว้ให้ข้างล่างเลยนะคะก็ถือว่าดีมากๆใช้ประมาณกี่นาทีว่า 2-3 นาทีมั้งมีทั้งเลเซอร์ร้อนแล้วก็เลเซอร์เย็นในตัวเลยค่ะก็ใช้ประมาณนี้ไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติมเลยจ้า คำถามต่อไปนะคะทุกคนเขาถามว่าพี่เบสพูดภาษาอีสานได้หรือเปล่าครับ
จริงๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คุณแม่ของเบสกับบีมเนี่ยเป็นคนอุบลราชธานี
อืม
ส่วนคุณพ่อเป็นคนนครสวรรค์ใช่ป่าวะเออเนาะเพราะฉะนั้นเราสองคนก็เลยเป็นลูกครึ่ง
อืม อุบลนคร
อุบลนคร
<laughs> เป็นจังหวัดที่สร้างขึ้นเอง
แต่ <laughs> แต่ว่าเรามาเกิดและโตที่ชลบุรี แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยมีแต่คนพูดกลาง
พูดภาษากลาง
ก็เลยแบบว่าพูดได้แต่ภาษากลางก็คือฟังได้นิดหน่อยในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เก่งมากแต่คือเราด้วยความที่ว่าคุณแม่ก็บางครั้งก็พูดภาษาอีสานกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพอพูดได้นิดหน่อยเดี๋ยว
ใช่ อืม อืม
sample ให้ทุกคนดูแล้วกัน
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟัง
อาจจะบอกว่าไม่ได้ถูกต้อง 100% นะคะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษพี่น้องชาวอีสานด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องฉันชื่อเปเตอร์จ้าเป็นเอื้อยของน้องบีมเด้อจ้า
ฝากกดไลค์
มื้อนี้เฮาสองคนก็มี follower ครบ400,000 Subscribe แล้วเด้อจ้าผู้ใดยังบ่ได้กดไลค์ให้ กับเฮาสองคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ของเฮาสองคนนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เย้
พี่บีมยังพอพูดได้นะแต่ว่าบีมพูดไม่ได้เลยแต่ว่าสำเนียงพี่เหมือนแบบภาษาลาวอะไรอย่างเงี้ยแบบหวานกรุบเรียบร้อยกรุบอะไรประมาณนี้เนาะ
อ๋อมัวปะ อืม โอ้จริงๆลาวพี่ก็ชอบนะสำบายด
อืม สำบายดี
ี ขอขอบใจ
เออแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนเหนือด้วยเหมือนภาษาเหนือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม สำบายดีถ้าวันหนึ่งพี่เบสจะออกไปอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่กับแฟนพี่บีมจะรู้สึกยังไงคะแล้วจะห้ามไม่ให้พี่เบสไปหรือไม่หวานเยิ้ม โอเค
ไม่ห้าม ไม่ห้ามบีมไม่ห้าม
ห้ามห้ามหน่อยไหม
<laughs> บีมกำลังคิดอย่างนี้ว่า บีมกับพี่เบสอะคือไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแล้วเราอะอยู่ห่างกันมาจนชินแล้วแหละแต่ว่าเราเพิ่งมาอยู่ด้วยกันตอนนี้ใช่ปะคือตอนนี้บีมก็เกิดความเคยชินแล้วว่าตื่นมาก็ต้องมีพี่เบสนะมีอยู่ช่วงนึงที่บีมอยู่ที่บ้านแล้วพี่เบสไม่อยู่เหมือนพี่เบสออกไปทำธุระเบสไปไหนวะไปพัทยาป้าที่ไปเก็บของเก็บของแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเลยบีมตื่นเช้ามาบีมรู้สึกอ้างว้างเหงา
อืมอืม โห
จริงเหมือนบ้านมัน ไม่มีชีวิตอะ
อืม
จริงทุกคนแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอะคือไม่ใช่บีมหรอกต้องถามทุกคนมากกว่าว่าในคลิปต่อๆไปไม่มีพี่เบสทุกคนจะรู้สึกยังไง
หล่อนพูดดี
บีมถามอย่างนี้ดีกว่านั่นก็คือคำตอบที่ ทุกคนได้รับอะแหละค่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบ คิดถึงพี่เบสจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพ่อพี่บีมพี่เบสทำงานอะไรคะเห็นอยู่กับพี่บีมพี่เบสตลอดเวลาเวลาทำคลิปอยากรู้มากๆเลยค่ะ
เออ
เบสตอบเลย
อันนี้เป็นคำถามของพี่ใช่ปะแต่พี่ไม่ตอบเองดีกว่าให้คุณพ่อมาตอบดีกว่าเอาวะ
จัดไป
คุณพ่อคะ
คุณพ่อมา คุณพ่อ
สุดหล่อ
มีคนถามคุณพ่อว่าคุณพ่อทำงานอะไร ก่อนหน้านี้นะแล้วก็ตอนนี้ทำไมถึงอยู่ที่บ้านทุกวัน
อ๋อพ่อรับราชการทหารเป็นทหารเรืออยู่สัตหีบตอนนี้พ่อเกษียณแล้ว
ค่ะ เกษียณแล้ว
อ่า เป็นข้าราชการบำนาญอยู่
โอเคค่ะก็ตามนี้นะคะหลายๆคนถามว่าแบบเห็นหลายๆคลิปไงว่าแบบอุ้ยทำไมคุณพ่อลักษณะสุขุมจังแล้วแบบทำไมตัดผมแบบนี้เหมือนทหารหรือตำรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีคนสงสัยว่าคุณพ่อทำอาชีพทหารหรือตำรวจอะไรเงี้ยคลิปนี้ก็มาตอบแล้วนะคะคุณพ่อรับราชการนะคะเป็นทหารเองแต่ว่าตอนนี้เกษียณแล้วค่ะทุกคนก็เลยมาอยู่กับบีมกับพี่เบส
อ๋อ
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคุณแม่ไปไหนหรอคะแต่ละคลิปไม่ค่อยเห็นคุณแม่เลย <laughs> หรือแกไม่ชอบเข้ากล้องหรือว่าอยู่ไกลคะจากน้องนิโกะ
คำถามบีมตอบแทนนะคะคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านกับบีมก็คือคุณแม่จะมีบ้านอีกที่หนึ่งเหมือนอันนี้คือชลบุรีใช่ไหมบีมอยู่ต้นคุณแม่อยู่ปลายมันห่างไกลกันมากเลยนะคะแต่ถามว่าเรายังไปมาหาสู่กันไหมไปค่ะยังไปมาหาสู่กันเรื่อยๆช่วงนี้มันติดโควิดใช่ไหมมันจะมีเคอร์ฟิวซึ่งคุณแม่ก็จะมาเหมือนมาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับคือไม่ได้พักที่นี่นั่นเองบ้านคุณแม่เขาก็เปิดเป็นร้านเหมือนร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ด้วยแม่ต้องไลฟ์สดขายของตลอดเวลาเข้าใจไหมแม่บีมเป็นคนทำงานอ่ะคือเขาจะทำงานเรื่อยๆตลอดเวลาแล้วก็มีหมาอีก6ตัวที่ต้องดูแล ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่มาเราก็ต้องกลับมาแล้วก็ต้องกลับ ถ้าใครเลี้ยงหมาจะเข้าใจนะคะ และอีกอย่างเวลาคุณแม่มาบีมไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยากเอาแม่มาเพื่อทำงาน เพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้อยู่กับแม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ยกเว้นว่าคุณแม่จะมาอยู่นี่เลย เราถึงจะมาทำคลิปด้วยกัน แต่ว่าเวลาคุณแม่มาบีมก็อยากแบบใช้ชีวิตกับครอบครัว ไม่ได้อยากมานั่งทำงาน
เป็น Family Time เนาะใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าใครติดตาม IG บีมก็ยังจะเห็นอยู่ว่าแบบคุณแม่ก็มาพาโลก็มาปกตินะคะ แต่ถ้าหมดหลัง
จับผมทำไม
<laughs> อยากให้ปลายผมมันงุ้มๆ แล้วถ้ามันหลังเคอร์ฟิวหรือว่าหลังโควิดไปเงี้ย มีแน่นอนค่ะ รับรอง 100% อยากให้แกล้งแม่ อยากให้แกล้งใครจัดเต็มมาได้เลยนะจ๊ะ โอเค ครบแล้ว 10 คำถาม
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ยังมีคำถามสุดท้ายคำถามเด็ดคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากกดไลค์กันเข้ามาเยอะมาก
หรอ
ถามบีมโดยเฉพาะ
บีมเหรอ
พร้อมหรือยัง
อันนี้คือคำถามสุดพิเศษของบีมใช่ปะ
ใช่ อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> พี่บีมเป็นเลสเบี้ยนจริงๆหรือเปล่าคะคือเคมีมันมีเยอะมากๆค่ะฝากคำถามนี้หน่อยนะคะต้นเตยวริศรา ตอบค่ะ
เป็นเลสเบี้ยนจริงๆหรือเปล่าคะ อันนี้บีมไม่ทราบจริงๆนะคะทุกคน คำถามนี้บีมอยากให้ทุกคนเป็นคนตอบเองละกัน เพราะว่าบีมก็ยังมองว่าผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็น่ารัก ใช่ไหม คือเรายังไม่รู้ เพราะตอนนี้บีมยังไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลย เราอยู่แต่บ้านจริงๆนะคะ ไม่ได้โฟกัสว่าฉันชอบใครอะไรประมาณนี้มากกว่า ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยคิดคำตอบให้บีมหน่อยนะคะ ว่าบีมชอบแบบไหนกันแน่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ พอเรามาถึง 400,000 Subscribe นะคะ บีมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้การ support บีมมาตลอดนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปสู่ 500,000 sub พร้อมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ บีมกับพี่เบคก็แบบซึ้งใจมาก นั่งดู rerun ยอดทุกวันทุกเวลาเลย แล้วก็พยายามคิดคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้แบบรับความสนุกสนานได้เต็มที่เลยนะคะ
สำหรับพี่เบสนะคะก็ขอบคุณทุกๆการกด Follow ทั้ง 400,000 ซับนะคะขอบคุณจริงๆที่แบบว่ารักน้องสาวคนนี้นะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปจนถึง 500,000 sub 600,000 sub 700,000 sub 800,000 sub 900,000 sub และ1 ล้าน sub พร้อมๆกัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะหวังว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆและรักกันไปนานๆนะคะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้บีมกับพี่เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง
กด Subscribe Little Beam Channel
Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย